สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้ามาแจกแมปเอาชีวิตรอดในขวดโหล Bedrock กันนะคะ หรือว่าในมือถือนั่นเองค่ะ เขาเชื่อว่าหลายๆคนนะคะต้องตามหาแมปเอาชีวิตรอดแบบนี้กันแน่นอนเลยค่ะ วันนี้เขาก็เลยจะมาแจกแล้วก็สอนโหลดกันนะคะ ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปที่เขาใส่ไว้ให้นะคะ เลื่อนลงมาแล้วก็กดปุ่มตรงนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนรอสักประมาณห้าวินะคะ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ เราจะขึ้นมาตรงมุมขวาบนนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะเข้ามาในตัว Minecraft ของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถเล่นได้เลยค่ะ พอเข้าเกมมานะคะ เราจะเกิดมาในขวดโหลขวดนี้ค่ะ หรือเรียกว่าขวดโหลเริ่มต้นก็ได้นะคะ มาก็เปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็มีเหมืองถ้ำนะคะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะไปดูขวดโหลขวดนั้นกันค่ะ นั่นก็คือขวดโหลหมู่บ้านนั่นเองค่ะ ก็จะมีหมู่บ้านนะคะ นี่ หลังขวดโหลหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีขวดโหล เรียกว่าอะไรอะพีระมิดเหรอ ไม่แน่ใจนะคะ นี่ แล้วข้างหลังนะคะ ก็จะมีพวกแบบ น่าจะเป็นเหมืองถ้ำนะคะ ต่อไปก็ตรงนี้นะคะ เหมือนจะมีขวดโหลที่แบบจุกฝาหลุดนะคะ มันแบบหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะต่อไปนะคะก็จะมีขวดโหลที่มีซอมบี้กับหมาจิ้งจอกสองตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดโหลไม้ขาวเนาะ ต่อไปอันนี้นะคะ ขวดโหลที่อยู่ใกล้ขวดจุดเริ่มต้นเรามากที่สุดนะคะ ก็จะมีสัตว์นะคะ อย่างละสองตัวเลย แล้วก็มีขวดโหลปลานะคะ มี เอ่อ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ สปอนปลาเนาะ ต่อไปก็จะมีพวกขวดไบโอมนะคะ อันนี้เรียกว่าไบโอมอะไรนะ เรียกว่าหินแดงปะ เออ แล้วก็มีป่า เรียกอะไรป่า jungle เหรอ แล้วก็มีไบโอมน้ำแข็งนะคะ มีหมีด้วยสองตัว แล้วขวดโหลนะคะ ใหญ่มาก น่าจะเอาทั้งมหาสมุทรมาใส่ไว้แล้วนะคะ ข้างๆนะคะก็จะมี เอออันนี้เขาเรียกว่าบ้านโจรหรือเปล่า ใช่ไหม ขวดโหลที่ใส่บ้านโจรเอาไว้นะคะ แล้วข้างหลังนั้นนะคะก็จะมี มีป่าไผ่เล็กๆ มีกับแพนด้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็ เรียกว่าอะไรอะหอหอคอยโจรหรือเปล่า เออ แล้วก็จะมีภูเขา เอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็มี biome ซาวาน่านะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นขวดโหลที่ใส่ บ้านแม่มดเอาไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ map เอาชีวิตรอดในขวดโหลที่เขานำมาแจกให้ทุกคนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองไปเล่นดูนะคะ น่าจะสนุกมากๆเลย ยังไงวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย รอดูคลิปใหม่ของเขาด้วยนะ